พี่กับบีม คือเรากำลังแอบคบกัน
ทำไมถึงทำกับวาแบบนี้ล่ะ
เพราะเขา ทนอยู่กับคนตาบอดอย่างวาไม่ได้ไง เขาต้องการมีชีวิตที่ปกติ แต่วาให้เขาไม่ได้ ต่อไปนี้ เขาจะไม่ทนอีกแล้ว
น้องดาววีคิดสมาย
มิว มิวอยู่ไหนเหรอมิว มิว
วา
มิว
เดินลงมาทำไมเนี่ย ไปนั่งก่อน เขาบอกแล้วใช่ไหมถ้าเขาไม่อยู่อย่าเดินไปไหนมันอันตราย
ก็ เขาไม่อยากรบกวนมิวทุกเรื่องนี่แค่เดินนิดๆหน่อยๆเขาเดินได้
พี่วา
ฟ้า
พี่มิวไปทำงานต่อเถอะ เดี๋ยวฟ้าดูพี่วาต่อเอง
อืมพี่ฝากด้วยนะ
ฟ้า
อะไรเหรอพี่วา
ฟ้าว่า มิวเขาจะเบื่อพี่ไหม ที่พี่เป็นแบบนี้
ไม่หรอกพี่วา พี่มิวเขาอาจจะแค่เหนื่อยจากงาน พี่ไม่ต้องคิดมากนะ
อืม
หายไปไหนกันหมดเนี่ย นี่พี่มิวมีชู้เหรอเนี่ย
ฟ้า ฟ้าอยู่ไหนหรอ ฟ้า ฟ้าอยู่นี่ไหม
พี่
ฟ้า
พี่วา
ฟ้าอยู่นี่เหรอ ฟ้า ฟ้า ฟ้าผลักพี่มาทำไม
เออคือ ฝนข้างนอกมันจะตกอะค่ะ ฟ้าก็เลยกลัวพี่วาจะเปียก
อ๋อเหรอ ขอบใจนะ แล้วมิวล่ะ มิวอยู่ไหนเหรอ พี่เรียกหาตั้งนานแล้ว แต่ไม่เจอ
เออพี่มิ้วเหรอ ฟ้าก็ไม่เห็นนะ น่าจะไม่ได้อยู่แถวนี้หรอก พี่วาลองไปหาหลังบ้านดูไหม
หลังบ้านเหรอ อืม ลองไปดูก็ได้
ฟ้า เดี๋ยวฟ้าพาไปนะ
ขอบใจจ้ะ
อีกคำนะพี่วา อ้าปากค่ะ
เฮ้ย ช่วงนี้มิวเขาไม่ค่อยอยู่บ้านเลยเนาะฟ้า
เออพี่มิวเขาน่าจะยุ่งๆเรื่องงานแหละมั้ง ไม่มีอะไรหรอกพี่วา นี่นี่เธอ
ใครมาเหรอฟ้า
พี่มิวอยู่ไหม
นี่เธอกล้าเข้ามาถึงในนี้เลยเหรอ คงอยากจะเปิดตัวมากสินะ
ฉันถามว่าพี่มิวอยู่ไหน
ฟ้า นั่นเสียงใครน่ะ แล้วเขาถามหามิวทำไม
สรุปพี่มิวไม่อยู่ใช่ไหม ถ้าไม่อยู่ฉันจะได้กลับ
ไม่อยู่ เธอกลับไปได้เลย แล้ววันหลังก็ไปนัดเจอกันที่อื่นนะ
ฟ้า เขาเป็นใครเหรอ แล้วทำไมเขาถึงพูดจาไม่ดีกับฟ้า
มีอะไรหรือเปล่าฟ้า
เมื่อเช้ามีผู้หญิงมาหาพี่มิวที่บ้าน เขาเป็นใคร
เออ
แล้วไหนจะเรื่องที่พี่จับมือถือแขนเขาอยู่หน้าบ้านอีก พี่มิวอธิบายมาเลยนะ
พี่กับบีม เรากำลังคุยกันอยู่ พูดง่ายๆ คือเรากำลังแอบคบกัน
มิว มิว
พี่มิวกล้าทำแบบนี้ได้ยังไงพี่มีพี่วาอยู่แล้วนะ ฟ้าไม่คิดเลยนะว่าพี่มิวจะเป็นคนแบบนี้ ฟ้าผิดหวังในตัวพี่จริงๆ
มิว ทำไมถึงทำกับวาแบบนี้ล่ะ
เพราะเขา ทนอยู่กับคนตาบอดอย่างวาไม่ได้ไง เขาต้องการมีชีวิตที่ปกติ แต่วาให้เขาไม่ได้ จนเขาได้มาเจอบีม บีมเพียบพร้อมทุกอย่าง ไม่เหมือนวาแม้แต่นิดเดียว
มิว
พี่วา
เขาทนมานานแล้ววา ต่อไปนี้ เขาจะไม่ทนอีกแล้ว
พอได้แล้ว พี่มิวเลิกพูดจาทำร้ายจิตใจพี่วาเขาได้แล้ว ถ้าพี่อยากไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นนะพี่ก็ไปเลยเชิญเลย แล้วพี่ก็ไม่ต้องโผล่หน้ามาให้เห็นอีก พี่วา
ฟ้า
เป็นไงพี่วา มองเห็นไหมเห็นฟ้าหรือยัง
อืม เห็นแล้ว เห็นชัดมากด้วย
บีม มาแล้วเหรอ
อืม บีมาแล้ว
เรากินข้าวอยู่บ้านก็ได้นะ ไม่เห็นต้องพาออกมาข้างนอกเลย
ก็พี่มิวไม่ได้กินข้าวนอกบ้านมานานแล้วนี่ อุดอู้อยู่แต่ในบ้าน เดี๋ยวก็ป่วยพอดี
ขอบใจนะ เออ พี่เห็นบีมาช้า พี่ก็เลยสั่งอาหารไปแล้วนะ
อืม ไม่เป็นไร สั่งแต่ของพี่วาชอบเหมือนเดิมปะเนี่ย
ก็ใช่แหละ พี่ขอโทษนะ ที่ไม่ได้ถามแกเลย คงเป็นเพราะที่คิดถึงวาละมั้ง แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างพวกอาหาร แค่ได้กิน ได้ชิมอาหารที่เขาชอบ พี่ก็รู้สึกดีขึ้นมา บีม มาจับมือพี่ทำไมเนี่ย บีม เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มาทำไม คิดจะมาเยาะเย้ยกันเหรอ เสียใจด้วยนะ ตอนนี้พี่สาวฉันกลับมามองเห็นแล้ว ไม่ต้องงอผู้ชายของเธอแล้ว
เธอเหรอ เธอคือแฟนใหม่ของมิวเหรอ
เออ
ทำไม อยู่ดีๆก็ไม่กล้าพูดขึ้นมาหรือไง
จริงๆแล้ว ฉัน ฉันเป็นน้องสาวของพี่มิ้วน่ะ
อะไรนะ
เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
เอ่อเดี๋ยวฉันค่อยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ ที่ฉันมาที่นี่ ฉันอยากให้พวกคุณไปที่หนึ่งกับฉันหน่อย
ว้า
มิวทำแบบนี้ทำไม มิวบริจาคตาให้วาทำไม
ก็เขาอยากให้วากลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งไง เขาทนเห็นคนที่เขารักเป็นแบบนี้ไม่ได้หรอก
แล้ววันนั้นที่พี่มิวเจอบีมหน้าบ้าน พี่มิวก็บอกกับบีมเรื่องนี้แหละ บีมเลยห้ามไว้ แต่พี่มิวก็ตัดสินใจไปแล้ว แล้วเขาก็บอกกับบีมอีกว่าห้ามบอกพี่วาเด็ดขาด เพราะว่าถ้าพี่วารู้ พี่วาต้องไม่ยอมแน่ๆ พี่มิวก็เลยอ้างไปว่าคบกับบีมอยู่
ต่อจากนี้ มิวไม่ต้องทำอะไรเพื่อวาแล้วนะ วาจะเป็นคนดูแลมิวเอง
ว้า
แล้วเดี๋ยวพวกเราจะช่วยหาคนมาบริจาคดวงตาให้พี่มิ้วนะ พี่มิวจะได้กลับมามองเห็นเหมือนเดิมแน่นอน
ฟ้า ขอบใจมากเลยนะ
ต่อจากนี้ เรามาใช้ชีวิตให้มีความสุขกันเถอะนะ ทำไมพี่มิวต้องทิ้งออมไปด้วย ไหนบอกจะอยู่ด้วยกันตลอดไปไงพี่มิว
ตัดอกตัดใจเถอะนะหนู คุณจิรายุเขาหมดเวรหมดกรรมแล้ว อย่าต้องให้เขามีห่วงเลยลูก
แต่พี่มิวเขาสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แล้วทำไมพี่มิวไม่ทำตามสัญญาล่ะลุงทนาย
มันเป็นสัจธรรมนะหนู ตัดอกตัดใจเถอะนะ
พี่มิว
คุณจิรายุเขาทำพินัยกรรมไว้ให้หนู แต่ยังไม่ทันเอามาให้ลุง เขาก็เสียซะก่อน ตอนนี้คุณจิรายุน่าจะเก็บไว้ในที่ทำงานตรงไหนสักแห่ง หนูลองเข้าไปหาพินัยกรรมดูนะลูก
ฉลอง เธอมาทำไม
หนูจะมาดูแลบริษัทแทนสามีค่ะ
ไม่ต้อง ฉันเป็นป้าแท้ๆของตามิวส่วนเธอเป็นแค่เมียที่ไม่ได้จดทะเบียน ไม่มีสิทธิ์
แต่หนูเป็นภรรยาพี่มิวนะคะ
แล้วไง ภรรยาที่ไม่ได้แต่งงานไม่มีใครรับรู้พี่มิวเขาก็มีเมียไปทั่วนั่นแหละอย่าหวังอะไรมากนักเลย
แต่หนูเคยเซ็นลงนามเป็นพยานในการซื้อหุ้นบริษัทไว้ สามารถตรวจสอบได้นะคะ
คุณแม่คะเราจะทำยังไงต่อดีคะ
ก็ได้ ในเมื่อเธออยากจะเรียกร้องสิทธิ์นัก ฉันจะให้เธอเข้ามาทำงานก็ได้
คุณแม่
แต่ ได้ทำงานในตำแหน่ง แม่บ้านเท่านั้น
ออม ผมมาหาคุณแล้ว
เข้าไม่ได้
แต่ที่นี่เป็นของผมนะครับ
ไม่ใช่แล้ว เจ้าละสังขารทั้งโลกไปแล้ว ที่นี่จะไม่ใช่ที่ของเจ้าอีกต่อไป
แต่แฟนผมอยู่ข้างในนะครับ
นอกจากว่า ทายาทที่มีสิทธิ์ในที่นี้จะเรียกหาเจ้า
ทำให้มันดูมีเรี่ยวมีแรงหน่อยนะแม่บ้านไม่ใช่ทำเป็นสะโอดสะองอ้อนแอนอยู่แบบนี้
ใช่ ถ้าทำไม่ไหวก็ลาออกไป ที่นี่ ไม่รับพนักงานที่จะคอยแต่กินเงินเดือนไปวันๆ
พอจัดของเสร็จแล้วก็หาผ้ามาเช็ดโต๊ะด้วยล่ะเพราะต่อไป ห้องนี้ฉันจะเป็นคนมานั่งแทนเอง
เหมาะสมกับตำแหน่งคุณแม่มากๆเลยค่ะ
เอามัวแต่ยืนบื้ออยู่นั่นแหละรีบๆไปทำให้เสร็จ เดี๋ยวฉันจะออกไปทำธุระสำคัญ ถ้าฉันกลับมา แล้วทุกอย่างยังไม่เรียบร้อย เธอโดนแน่
ค่ะ
ไปลูก
ค่ะแม่
พี่มิว ออมคิดถึงพี่มิวเหลือเกิน ออมอยากเจอพี่มิว
โถออม
พี่มิว พี่มิวมาหาออมเหรอ พี่มิวอยู่ไหน ออมอยากเจอพี่มิว
ออม
พี่มิว
อะไรกัน ป่านนี้ห้องยังทำไม่เสร็จอีกเหรอ
เออ คือ
มัวแต่เออมัวแต่คืออยู่นั่นแหละ ทำอะไรอึดอัดยืดยาดไปหมด
ไม่เป็นไรหรอกลูก ปล่อยให้มันอาลัยอาวรณ์ไปเถอะ เพราะว่ามัน คงจะไม่ได้มาที่นี่อีกแล้ว
หมายความว่าไงคะ
ก็หมายความว่าฉันติดต่อขายบริษัทนี้ได้แล้ว แกเตรียมตัวออกไปจากที่นี่ได้เลย <laughs>
อุ๊ย ทำงานแค่วันเดียวก็ตกงานแล้วเหรอเนี่ย น่าสงสารจัง
ฉันไม่ยอมให้ขายหรอกค่ะ ที่นี่เป็นบริษัทของสามีฉัน ไม่มีใครมีสิทธิ์เอาไปขายได้ทั้งนั้น
หืมปากดีนักนะ
โอ๊ย
แกนั่นแหละที่ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยในบริษัทนี้
แล้วถ้าเป็นฉันล่ะ มีสิทธิ์ไหม
พินัยกรรม พินัยกรรมอยู่นี่ไงคะ จะดูไหมคะ
ไม่ดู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 แล้วไม่เอาไม่เอา
พี่มิว พี่มิวอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ พี่รักออมนะ ดูแลตัวเองให้ดี พี่ลาก่อนนะออม ผมฝากบริษัทด้วยนะออม ผมรักคุณมากนะออม
พี่มิว พี่ไม่ต้องห่วงนะ ออมจะดูแลบริษัทที่พี่สร้างมาอย่างดีเลย ออมรักพี่มิวนะคะ
หนูละไม่ดื้อไม่สน ชอบอ่อนผู้คนให้คนมาหลงรัก ฟันละก็ยังไม่มี ยิ้มยิ้มแต่ละทีแม่น้องหอมแดง อะหอมแดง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  อะหอมแดงเป็นลูกฮิปโป